ในวงการฟุตบอลยุคปัจจุบันที่นักเตะมีค่าเหนื่อยและทรัพย์สินมหาศาลไม่แพ้นักธุรกิจ หรือคนดังในวงการอื่นๆทำให้พวกเขากลายเป็นเป้าหมายใหม่ของแก๊งอาชญากรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุโรปที่มีข่าวการบุกปล้นบ้านนักฟุตบอลชื่อดังออกมาอย่างต่อเนื่อง ไม่เว้นแม้แต่ในสเปนที่เคยเกิดคดีดังหลายครั้งอย่างไรก็ตาม มีข่าวที่น่าสนใจและน่าประหลาดใจเป็นอย่างมากจากสื่อยักษ์ใหญ่ของสเปนอย่าง As ที่ได้เปิดเผยบทสัมภาษณ์สุด exclusive กับหัวหน้าแก๊งโจรที่มีชื่อว่าแอลเบเนียโคโซโวซึ่งเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการบุกปล้นบ้านนักฟุตบอลดังหลายต่อหลายคนในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ทั้งคริสเตียโน โรนัลโด คาริม เบนเซม่า รวมถึงโยฮันคารับ ตำนานนักเตะของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ แต่มีบ้านเพียงหลังเดียวเท่านั้นที่หัวหน้าแก๊งโจรรายนี้ปฏิเสธที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยว และยังสั่งห้ามไม่ให้ลูกน้องหรือแก๊งอื่นๆเข้าไปแตะต้อง นั่นก็คือบ้านของลิโอเนล เมสซี่เพราะรักจึงไม่ปล้นหัวหน้าแก๊งโจรรายนี้เล่าว่าเขามีลูกน้องในแก๊งกว่า หนึ่งร้อย คน และมีอิทธิพลอย่างมากในวงการใต้ดินของสเปนทำให้เขาสามารถสั่งการและควบคุมไม่ให้แก๊งอื่นๆ เข้าไปก่ออาชญากรรมกับบ้านของเมสซี่ได้ โดยเขายอมรับว่าที่ผ่านมาเขาเคยได้รับข้อเสนอให้ปล้นบ้านของเมสซี่หลายครั้ง ทั้งในช่วงที่ดาวเตะชาวอาร์เจนตินาอาศัยอยู่ที่บาร์เซโลนา และช่วงที่ย้ายไปปารีส แต่เขาก็ปฏิเสธทั้งหมด เพราะไม่เหตุผลสั้นๆ แต่ทรงพลังว่า ก็เพราะผมรักเขาถือเป็นเรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อที่แม้แต่หัวหน้าแก๊งโจรที่ใช้ชีวิตอยู่บนความเสี่ยงมาตลอด ยี่สิบ ปียังยอมรับว่าเขาเคารพและชื่นชมเมสซี่เป็นอย่างมาก และความรู้สึกนี้เองที่ทำให้เขายอมที่จะไม่ทำอาชญากรรมกับคนที่เขารักและนับถือ การกระทำนี้ไม่ใช่เพียงแค่การยกย่องนักฟุตบอลคนหนึ่ง แต่ยังสะท้อนให้เห็นว่าความรักและความเคารพในตัวบุคคลสามารถเหนือกว่าเหตุผลอื่นใดได้เสมอแม้ในโลกอาชญากรรมแล้วคุณล่ะ คิดว่ามีเหตุผลอื่นๆอีกไหมที่หัวหน้าแก๊งโจรรายนี้เลือกที่จะไม่ปล้นบ้านของเมสซี่